ยินดีต้อนรับสู่ช่องของเราที่นำเสนอเทคโนโลยีการทหารล้ำสมัยจากทั่วโลก อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ในปี 2025 เครื่องบินขับไล่ Chengdu J-10 จากประเทศจีนยังคงเป็นหนึ่งในกำลังรบทางอากาศที่มีบทบาทสำคัญและได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่องเพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงของสนามรบสมัยใหม่ โดย J-10 ซึ่งเป็นเครื่องบินขับไล่แบบ multirole รุ่นที่ 4.5 ของจีนได้รับการออกแบบและผลิตโดย Chengdu Aircraft Industry Group โดยมีเป้าหมายเพื่อเสริมความแข็งแกร่งให้กับกองทัพอากาศปลดแอกประชาชนจีนให้ทัดเทียมกับประเทศมหาอำนาจทางทหารอื่นๆทั่วโลก หนึ่งในจุดเด่นของ J-10 คือความสามารถในการปฏิบัติการในทุกสภาพอากาศและความยืดหยุ่นในการปฏิบัติภารกิจทั้งแบบโจมตีทางอากาศและสนับสนุนทางภาคพื้น โดย J-10 เวอร์ชันล่าสุดในปี 2025 ได้รับการอัปเกรดระบบเรดาร์ AESA หรือ Active Electronically Scan Array ที่มีความสามารถในการตรวจจับเป้าหมายได้หลากหลายมากขึ้น ครอบคลุมพื้นที่กว้างและต้านทานการรบกวนทางอิเล็กทรอนิกส์ได้ดีกว่าเดิม ระบบเรดาร์นี้สามารถตรวจจับเป้าหมายได้พร้อมกันหลายเป้าหมายทั้งในระยะไกลและใกล้ และมีความแม่นยำสูงในการติดตามและล็อกเป้าหมาย ในด้านเครื่องยนต์ J-10 รุ่นใหม่ล่าสุดติดตั้งเครื่องยนต์ WS-10 ไทแฮงที่ผลิตในประเทศจีนเองให้แรงขับสูงขึ้นและมีประสิทธิภาพในการควบคุมทิศทางของแรงขับ หรือที่เรียกว่า Thrust Vectoring ซึ่งช่วยเพิ่มความคล่องตัวในการบินอย่างมาก เครื่องบินสามารถทำการเคลื่อนไหวเชิงรุกและหลบหลีกได้อย่างคล่องแคล่วเหมาะกับการรบทางอากาศในระยะประชิด การออกแบบของลำตัว J-10 ยังคงใช้หลักอากาศพลศาสตร์แบบ delta wing คู่กับ canard ขนาด Delta Configuration ซึ่งช่วยให้สามารถควบคุมทิศทางและรักษาสมดุลได้ดีในสภาพการบินที่ซับซ้อน รูปทรงของลำตัวถูกออกแบบมาให้มีเรดาร์ cross section ต่ำลงเพื่อเพิ่มความสามารถในการหลบหลีกจากการตรวจจับของศัตรูหรือที่เรียกว่าความสามารถล่องหนในระดับหนึ่ง แม้จะไม่ถึงขั้น stealth เต็มรูปแบบแต่ก็ช่วยเพิ่มความได้เปรียบในการรบ ในด้านอาวุธ J-10 สามารถติดตั้งอาวุธได้หลากหลายไม่ว่าจะเป็นขีปนาวุธอากาศสู่อากาศระยะใกล้ PL-8 และ PL-10 รวมถึงขีปนาวุธระยะกลางและไกลอย่าง PL-12 และ PL-15 ที่มีความแม่นยำและระยะยิงไกลนอกจากนี้ยังสามารถติดตั้งระเบิดนำวิถีและจรวดโจมตีภาคพื้นได้อีกด้วยทำให้ J-10 สามารถทำหน้าที่ได้ทั้งการป้องกันอากาศและสนับสนุนภารกิจโจมตีทางบก ระบบอิเล็กทรอนิกส์และเอวิโอนิกส์ภายในห้องนักบินได้รับการปรับปรุงให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้น โดยมีจอแสดงผลแบบ Glass Cockpit หลายจอที่สามารถแสดงข้อมูลภารกิจต่างๆ ได้อย่างชัดเจนรวมทั้งระบบควบคุมแบบ HOTAS Hand on Throttle and Stick ที่ช่วยให้นักบินสามารถควบคุมฟังก์ชันต่างๆ ได้ โดยไม่ต้องละมือจากคันบังคับ ระบบการเชื่อมโยงข้อมูลแบบ Data Link ใหม่ยังช่วยให้ J-10 สามารถทำงานร่วมกับเครื่องบินลำอื่น หรือระบบป้องกันภัยทางอากาศภาคพื้นได้อย่างมีประสิทธิภาพในรูปแบบสงครามเครือข่าย การบำรุงรักษาของ J-10 ก็เป็นอีกหนึ่งข้อได้เปรียบเนื่องจากการใช้ชิ้นส่วนที่ผลิตในประเทศจีนเองเป็นส่วนใหญ่ทำให้สามารถควบคุมต้นทุนได้ดีและมีอะไหล่พร้อมใช้ในภารกิจระยะยาว ปัจจุบัน J-10 ถูกใช้งานโดยกองทัพอากาศจีนและได้รับความสนใจจากหลายประเทศที่ต้องการเครื่องบินขับไล่สมรรถนะสูงในราคาที่เข้าถึงได้ ในปี 2025 J-10 ก็ยังคงถูกพัฒนาอย่างต่อเนื่อง มีการทดลองเวอร์ชันไร้นักบินหรือ UAV Combat เพื่อรองรับการรบในอนาคตที่เน้นความปลอดภัยของนักบิน และมีการปรับเปลี่ยนซอฟต์แวร์ให้สามารถทำงานร่วมกับ AI ได้มากขึ้นเช่นระบบช่วยเล็งเป้าหมายหรือวิเคราะห์สภาพแวดล้อมในสนามรบแบบเรียลไทม์ โดยรวมแล้ว J-10 ในเวอร์ชันปี 2025 ถือว่าเป็นเครื่องบินขับไล่ที่มีความสมดุลทั้งด้านสมรรถนะ ความคล่องตัวความสามารถในการโจมตีและความพร้อมในการบำรุงรักษา ซึ่งสามารถรองรับภารกิจที่หลากหลายได้อย่างมีประสิทธิภาพทั้งในประเทศจีนและพันธมิตรต่างชาติ หากคุณชื่นชอบเนื้อหาแบบนี้เกี่ยวกับเทคโนโลยีทางทหารและเครื่องบินขับไล่สมัยใหม่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆได้ก่อนใครขอบคุณที่รับชมจนจบแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า